อะหังสุขิโตโห
ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข
ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข
ปราศจากความทุกข์
ปราศจากความทุกข์
ไม่มีเวรไม่มีภัย
ไม่มีเวรไม่มีภัย
ไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน
ไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน
ไม่มีความลำบาก
ไม่มีความลำบาก
รักษาตนของข้าพเจ้า
รักษาตนของข้าพเจ้า
ให้มีความสุขอยู่เถิด
ให้มีความสุขอยู่เถิด
แผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวร
อย่าได้มีเวร
อย่าได้เบียดเบียน
อย่าได้เบียดเบียน
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย
ด้วยกันทั้งสิ้นเถิด
ด้วยกันทั้งสิ้นเถิด
อิมินากตปุญเยนะ
อิมินากตปุญเยนะ
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วนี้
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว
จงเป็นพลวปัจจัย
จงเป็นพลวปัจจัย
เป็นนิสัยตามส่ง
เป็นนิสัยตามส่ง
ให้เกิดปัญญาญาณ
ให้เกิดปัญญาญาณ
ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า
ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า
ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย
ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายปฏิทาน
ขอถวายปฏิทาน
เป็นพระราชบรรณาการ
เป็นพระราชบรรณาการ
โอฬารกุศล
โอฬารกุศล
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ขอบารมีธรรม
ขอบารมีธรรม
อำนาจพระราชกุศล
อำนาจพระราชกุศล
ได้โปรดบันดาลดล
ได้โปรดบันดาลดล
อภิบาลรักษา
อภิบาลรักษา
ให้เจ้าพระสุธาทั้งสอง
ให้เจ้าพระสุธาทั้งสอง
อีกทั้งผอง
อีกทั้งผอง
พระประยุรวงศ์เทิดไทย
พระประยุรวงศ์เทิดไท
ทรงมีพระราชฤทัยเกษมสำราญ
ทรงมีพระราชหฤทัยเกษมสำราญ
พระชนมา ยุยั่งยืนนาน
พระชนมายุยั่งยืนนาน
ตลอดจิรกิติกาลสมัย
ตลอดจิรกิติกาลสมัย
สำเร็จในพระราชประสงค์จงทุกประการ
สำเร็จในพระราชประสงค์
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูอาจารย์
ครูอาจารย์
ท่านผู้มีพระคุณ
ท่านผู้มีพระคุณ
ท่านผู้มีบุญคุณทุกท่าน
ท่านผู้มีบุญคุณทุกท่าน
จงเป็นผู้มีความสุข
จงเป็นผู้มีความสุข
มีความเจริญ
มีความเจริญ
มีความก้าวหน้า
มีความก้าวหน้า
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
ยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ
อธิษฐานใจก่อน 5 วินาที ใครปรารถนาอะไรที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยประโยชน์ อธิษฐานไป เหมือนพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ก่อนที่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็อธิษฐานเหมือนกัน เพียงเลือดเนื้อกระดูกเหี่ยวแห้งไป ถ้ายังไม่บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าก็จะไม่ลืมตาเลยว่างั้น จะไม่ลุกออกจากบัลลังก์เลย เราก็เช่นเดียวกัน เราจะทำความดี เป็นคนมีความกตัญญู ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะ นั่นแหละ เมื่อเราตั้งใจอธิษฐานแล้ว เปล่งสาธุการว่าสาธุพร้อมกัน 3 ครั้ง สาธุ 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 อนุโมทามิ ศิษย์สวอ ปรบมือ 1 ครั้ง ปรบมือ ปรบมือ 1 ชุด ที่ให้ปรบมือกระตุ้นตัวเองนะ เวลาที่เรานั่งนานๆมันจะหลับทุกทีเลยนะ วันนี้เราได้ทำกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้า 8 โมง 9 โมงนะ 10 โมง 9 โมง 1 ชั่วโมงพอดีฮะ เป็นกิจกรรม อย่าคิดว่า โอ้ พระอาจารย์ทรมานจังเลย มันลำบากจังเลย ไม่ใช่นะ การทำเช่นนี้เป็นการฝึกนะ ฝึก ถ้าเราไม่ฝึก ทันโตเสโต มนุสเสสุ บุคคลใดก็ตามที่ฝึกตนดีแล้วเป็นผู้เจริญกว่าใครทั้งสิ้น